สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2563 นี้ ทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเจียงไฮ้และจังหวัดเจียงไฮ้ก็ได้มีความห่วงใยพ่อแม่พี่น้องในการใช้รถใช้ถนนครับ
เพื่อความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้อง เพราะบ้านเฮาเป็นเมืองท่องเที่ยวบ่ได้มีกะคนบ้านเฮา ในช่วงปีใหม่นี้รถก็จะหนักกว่าปกติเจ้า
ทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเจียงไฮ้ก็เลยได้มีมาตรการ10รถผมเพื่อป้องกันอุบัติเหตุขึ้น
จะมีอะหยังพ่องก็ลองมาพอกันเนาะเจ้า
1. บ่ขับรถเร็วกว่ากฎหมายกำหนด
ขับรถเร็วล้ำ เบรกบ่ตันก็อันตรายนะเจ้า
2. บ่ดีขับรถย้อนศร
รถตางตรงเปิ้นจะจนเอาเน้อเจ้า
3. บ่ฝ่าฝืนสัญญาณจราจร
ไฟแดงก็จอดนะเจ้า
4. บ่คาดเข็มขัดนิรภัย
เฮาปลอดภัยคาดเหียเต๊อะเจ้า
5. บ่พกใบขับขี่
เอาติดตัวไว้ใบน้อยเดียวบ่ดายเจ้า
6. บ่แซงในที่คับขัน
หวาดเสียว รถสวนมาเปิ้นจะจนเอาเน้อ
7. เมาแล้วขับ
ตำรวจเปิ้นยับแต๊หนา และจะบ่ได้แอ่วปีใหม่นะเจ้า
8. บ่ใส่หมวกกันน็อก
ใส่เหียเต๊อะเจ้า ไปตุ๊บไปต๋ำเฮาก็ปลอดภัย
9. มอเตอร์ไซค์บ่ปลอดภัย
รถบ่พร้อม ไฟหน้าบ่มี ไฟเลี้ยวก็บ่มี อันตรายนะเจ้า
10. ใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ
ใค่โทรใค่แชตเอาไว้ถูกตี้ก่อน ก้อยใจ๊เต็มตี้ ทำได้ครบ10 ข้อ รับรองปลอดภัยแน่นอนปีใหม่นี้
แอ่วหื้อม่วนใจ๋ ขับรถมีวินัย
ปลอดภัยทุกคน โจคดีปี๋ใหม่ 2563 ด้วยความปรารถนาดีจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเจียงฮาย และจังหวัดเจียงฮายเจ้า